ช่วงโค้งสุดท้ายบนสังเวียนพรีเมียร์ลีกอังกฤษภาพมันชัดเจนแล้วครับว่ามีอยู่ 2 ทีมที่แข่งแย่งแชมป์กันนั่นคือเรือใบสีฟ้ากับอาร์เซนอลส่วนลิเวอร์พูลนั้นดันฟอร์มตกและหลุดวงโคจรไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะการันตีแล้วว่านี่เป็น 3 ทีมที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบ 100% สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ ย้อนกลับไปช่วงต้นซีซั่นคนส่วนใหญ่อาจจะพูดถึงนิวคาสเซิลที่ปีนี้อาจจะก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว คนอาจจะพูดถึงเวสต์แฮมที่ออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูด้วยการคว้าชัยมา 3-4 เกมนัดแรกและไม่แพ้ใคร รวมไปถึงไบรตันของกุนซือเนื้อหอมอย่างโรเบโตเดแซบี้ที่ชนะ 5 จาก 6 นัดแรกและยิงได้อย่างกระต่ำ3เม็ดทุกนัด ซึ่งน่าจะเป็นด่านที่หินสำหรับทีมใหญ่ในการแย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในสัปดาห์แรกของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ครับผมมีคนไปถามตำนานยอดบรมกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันว่าทีมไหนสร้างความประทับใจกับเขามากสุดใน matchday ที่ 1 ซึ่งเรื่องนี้ครับผมเซอร์อเล็กก็ตอบว่า ผมได้ชมเกมที่วิลล่าเจอกับนิวคาสเซิลแล้วผมก็แทบไม่เชื่อเลยว่าสกอร์มันจะออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าให้จะพูดตามตรงก็คือวิลล่าเล่นฟุตบอลกันได้อย่างยอดเยี่ยมเข้าขั้นมหัศจรรย์เลยล่ะ แล้วก็เสียแค่ประตูแบบเลวร้ายไปเนี่ยแค่นั้นเองอะนะ ผมจะบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมที่เอาชนะได้ยากมากๆอยู่แล้วหากเขาได้เล่นในที่ของตัวเองและผู้จัดการทีมเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งผมยอมรับเลยว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นเกมฟุตบอลที่ชวนเซอร์ไพรส์ไปหน่อยมากๆเลยล่ะครับ เกมวันนั้นนิวคาสเซิลเปิดบ้านไล่อัดวิลล่าไป 5-1 แต่ทีมที่ทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันรู้สึกประทับใจมากสุดในเกมนัดเปิดสนาม นั่นก็คือพลพรรคสิงห์ผงาดของอูไนเอเมรี่จำได้ว่าเฟอร์กี้พูดเอาไว้ตอนก่อนเกมที่แมนยูทีมเก่าจะเจอกับวูฟแฮมตันแต่สิ่งที่เขาได้เอ่ยปากออกมากลับโดนเสียงวิจารณ์จากแฟนๆอยู่ไม่น้อยว่าเอาอะไรมาพูดไร้สาระบางคนถึงขั้นเหน็บแนมได้ว่าคุณน่ะมันตกยุคไปแล้วเฟอร์กูสันแต่ใครจะไปเชื่อครับว่าหลังจากวันนั้นแอสตันวิลล่าเก็บชัยชนะในลีกได้ 9 จาก 12 นัดแพ้ไป 2 เสมอ 1 แต่จากอันดับบ๊วยใน week แรกขึ้นมารั้งอันดับ 4 ในสัปดาห์ที่ 13 และขึ้นไปอยู่สูงสุดที่อันดับ 2 ในสัปดาห์ที่ 20 หลังตบเบิร์นลี่ไป 3-2 นับตั้งแต่สัปดาห์ที่ 13 ถึง 35 มีแค่ 3 week ที่หล่นไปรั้งที่ 5 มีอยู่ 5 สัปดาห์ที่รั้งอันดับ 3 นอกนั้นคือการยืนหยัดอยู่บนพื้นที่อันดับ 4 ตลอดจนถึงวันนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมามันอาจจะมีโชคช่วยอยู่บ้างอย่างนิวคาสเซิลไปไปมาๆนะครับก็ไปเจอตัวปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บกันแทบยกทีมจนเข้าขั้นพิการเช่นเดียวกับไบรตันซึ่งก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มหลุดไปบ้างไม่ต่างกับเวสต์แฮมพวกทีมใหญ่ๆอย่างเชลซีก็คงอยู่ที่กลางตารางไม่ไปไหนแมนยูก็ผิดฟอร์มไปเยอะจนมีเสียงวิจารณ์มากมายส่วนสเปอร์ก็คือทีมที่มักนำคู่แข่งก่อนแต่สุดท้ายก็เก็บผลการแข่งขันที่ต้องการไม่ได้ทำให้กลายเป็นทีมที่ทำแต้มหล่นมากที่สุดในซีซั่นนี้มิฉะนั้นก็คงเป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้ลุ้นแชมป์กับ3ทีมอันดับแรกไปแล้วเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าแอสตันวิลล่าเป็นหนึ่งในทีมที่ไม่ใช่บิ๊กซิกแต่มีผลงานที่ดีที่สุดเกมรับอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ทว่าเรื่องเกมรุกการสร้างโอกาสและการทำประตูที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าทีมใหญ่อื่นๆเลยตอนนี้พวกเขาคือทีมที่ยิงประตูได้มากสุดเป็นอันดับที่ 5 ที่ 73 ประตูเป็นรองเพียงแค่แมนซิตี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลแถมยังมีโอกาสยิงมากสุดเป็นอันดับที่ 7 อยู่ที่ 186 ครั้ง การเสริมทัพปีนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นยูริเตเลมองปาอูตอเรส มุสซาดิยาบี้รวมไปถึงดาวรุ่งอย่างมอร์แกนโรเจอร์โดยเฉพาะในรายของดิยาบี้นั้นพิสูจน์แล้วว่านี่เป็นการเสริมทัพแห่งปีของสโมสรเพราะว่าคนคนนี้ครับมีส่วนสำคัญอย่างมากในการยกระดับประสิทธิภาพเกมรุกมีความอันตรายคล่องตัวสูงมีส่วนร่วมไปถึง13ประตูจากการลงเล่นไปถึง35นัดนักเตะหลายๆคนก็มั่นใจและทรงดีกว่าปีที่ผ่านมาเลออนไบลี่กับการลงเล่น31นัดในปีนี้มีส่วนร่วมไปถึง19ประตูคือยิง10แอสซิสต์9ดักลาสลุยนะครับถึงจะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแต่ปีนี้มีสถิติการพังประตูที่น่าทึ่งถึง9ประตูโอลี่วัตสกินครับที่โดนวิจารณ์ว่าเป็นผู้เล่นริมเส้นแต่พยายามจะดันทุรังไปเล่นเป็นกองหน้าก็มีซีซั่นที่ดีสุดในชีวิตซัดไปแล้ว26ประตูจากทุกรายการส่วนในพรีเมียร์ลีกหวดไปถึง19ประตูกดไปอีก12แอสซิสต์เป็นหนึ่งในผู้ท้าทายตำแหน่งดาวซัลโวอยู่ในปีนี้ส่วนเรื่องผลงานการเจอกับทีมบิ๊กซิกในซีซั่นนี้ก็ถือว่าไม่เลวเพราะว่า11นัดชนะไป5เสมอ1แพ้5เรื่องของสถิติมันอาจจะดูธรรมดา 50-50 แต่หนึ่งในนั้นคือการบุกชนะเชลซีบุกตบสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเรือใบสีฟ้ารวมไปถึงการเอาชนะอาร์เซนอลทีมเก่าของอูไนเอเมรี่ทั้งไปกลับโดยที่ไม่เสียประตูเลยสักนิดเซอร์อเล็กอาจจะไม่ได้ทำนายหรือฟันธงอนาคตของวิลล่าแต่อย่างใดแต่แกแค่บอกว่าทีมไหนสร้างความประทับใจให้มากสุดในวันแรกของซีซั่นก็แค่นั้นแต่ก็ยังมีคนไปแขวะวิจารณ์ความคิดเห็นของแกและตอนนี้เป็นยังไงล่ะครับแอสตันวิลล่าที่เฟอร์กี้บอกว่าประทับใจในวันนั้นตอนนี้คือ1ใน2ทีมที่ลุ้นพื้นที่แย่งพื้นที่ top four กับสเปอร์ไม่ใช่แมนยูและเชลซีและไม่ใช่นิวคาสเซิลและตอนนี้ก็มีโอกาสที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้ยืนหยัดอยู่ที่4แข่ง35นัดมี67คะแนนนำหน้าอันดับ5อย่างสเปอร์อยู่7คะแนนต่อให้ไก่เดทองจะเก็บเตรียมตกค้างอีก2นัดได้ก็ยังมีแต้มตามอยู่ดีเท่ากับว่าตอนนี้วิลล่าได้เปรียบกว่าและเหลือแข่งขันอยู่เพียงแค่3นัดเท่านั้นยังไม่พอในเกมบอลยุโรปอูไนเอเมรี่ได้พาลูกทีมวิลล่าตีตัวเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นที่เรียบร้อยนับเป็นการผ่านเข้ามาถึงรอบตัดเชือกในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปครั้งแรกในรอบ 42 ปีซึ่งไม่ว่าสุดท้ายซีซั่นนี้จะจบแบบไหนครับแอสตันวิลล่าจะคว้าอันดับ 4 หรือ 5 แต่นั่นจะเป็นการจบอันดับที่สูงสุดบนสังเวียนพรีเมียร์ลีกในรอบ 28 ปีอย่างแน่นอนเรื่องบอลยุโรปก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลถึงวันเถลิงบัลลังก์แชมป์หรือไม่ถ้าประสบความสำเร็จก็จะเป็นถ้วยแชมป์ยุโรปต่อจากอินเตอร์โตโต้คัพเมื่อปี 2002 แต่ถ้าไม่ได้ก็ถือว่านี่เป็นซีซั่นที่ดีสุดในรอบหลายสิบปีเลยล่ะครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ